สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ใน Facebook ใน TikTok และก็ช่องทาง website ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามที่เป็นส่วนหนึ่งใน สามแสน Subscribe ไปพร้อมๆกับเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางเข้าใกล้แล้วนะครับ อีกนิดเดียวฝากกด Subscribe มากันด้วยสำหรับคนที่ดูคิดไซด์โค้งแต่ยังไม่ได้กดเข้ามาแล้วก็ขอบคุณสมาชิกเก่าๆที่ยังดูกันอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับ ตลาดซื้อขายช่วงนี้สนุกนะครับ ติดตามช่องเราได้เลยนะครับ อาจจะมีข่าวที่อาจจะยังไม่ Official ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นข่าวที่บางทีมสนใจนักเตะคนนั้นคนนี้เราก็เอามานำเสนอ แต่เชื่อผมนะครับ ความถูกต้องมันอยู่ที่คนจ่ายตังค์อย่าไปดราม่าอะไรกันเยอะนะครับ เราก็พยายามสืบเสาะค้นหาเหตุผลที่มันมีความเป็นไปได้ในการนำเสนอข่าวอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันมีข่าวว่าคนนี้อยากได้ แต่อีกทีมนึงเขาไม่ปล่อย ก็ไม่ต้องไปดิ้นพลาดอะไรกันมากมายนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของการซุบซิบกันในวงการข่าวฟุตบอล เราเล่าให้ฟังเนี่ยจะได้มีความเคลื่อนไหวทุกๆทีมเพราะบางทีมันนิ่งจนเกินไปเนี่ยเราก็อยากให้ทีมของเขาได้ถูกพูดถึงในช่วงของโปรแกรมพักซีซั่นก่อนจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยนะครับ ส่วนนี้ครับเป็นหนึ่งเรื่องที่อยากให้ติดตามกันเลย คอเสื้อบอลที่ชอบเสื้อบอลวินเทจนะเสื้อบอลย้อนยุค ซึ่งเวอร์ชั่นนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ทำให้รำลึกถึงฟุตบอลอิตาลีในยุค เก้าสิบ นะครับ Ego Sport นะครับได้ทำเสื้อ สอง ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งผมคิดว่าตัวแรกเนี่ยน่าจะเหมาะกับผมนะครับเป็นสีโทนขาวดำแบบนี้ครับ นี่ไซส์นี้ไซส์ L ใช่ไหมอ่าไซส์ L ก็มันเป็นเสื้อทรง oversize นะครับโอ้โหข้างล่างนี่เหลือเลย ตัวรักแร้นี่ผมว่าคนที่อ่ะก็คืออ้วนกว่าผมเนี่ยผมผมก็หนักประมาณสักเจ็ดสิบได้นะครับ ถ้าอ้วนกว่านี้ก็ใส่สบาย ไซส์ L น่าจะประมาณรอบอกอ่ะผมว่าเกิน สี่สิบสี่ นิ้วอ่ะใส่ได้สบายนะครับ แล้วก็ไหล่มันออกเป็นดีไซน์เสื้อไหล่ตกด้วยเหมือนเสื้อสมัยก่อนนะครับนี่ นี่อิตาลีใช่ไหม เกาโชเกาโชแปลว่าฟุตบอลอ่าแล้วแล้วไหนอะเขาวิกตอเรียมีไหม มีไหม วิกตัวเหรอ อันนี้เกาโชเหรอไอ้ตัวนี้สวยว่ะ ได้เลยโลโก้โลโก้ไม่ตรงนี้ก็ทำเป็นเป็นเฟกไอ้ กำมะหยี่ด้วยนะ แล้วดีไซน์เขาโอเคว่ะโอ้แล้วแขนใส่สบายนะครับใส่ออกกำลังกายก็ได้โอ้ใส่เที่ยวยิ่งโอเคเลยนะครับอ่ะตัวนี้ น่าจะใกล้หมดแล้วด้วยนะครับอันนี้เป็นสีสีหลักเลยที่ผมว่าน่าจะใส่กันได้สบายทุกคนใส่ได้หมดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสีคือสีนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีแดงเลือดหมูเป็นผ้าปริ้นนะครับ แต่เนื้อผ้าเบาสบาย โอ้สมัยก่อนเสื้อวินเทจต้องแขนแบบนี้เลยมันจะมียางนะครับอันนี้จะต่างกับตัวเมื่อกี้หน่อยก็คือ เป็นเสื้อเหมือนเป็นคอปกนะเหมือนโปโลเป็นคอกระดุม อ่า มีไซส์เดียวกันผมได้ไซส์ L มา oversize แล้วนะครับใหญ่อยู่แต่ถ้าใครใส่ใหญ่กว่ามากๆก็ชอบใส่แบบโคร่งๆเลยก็ไป เอ็กซ์ แอล ก็ได้ตัวนี้ก็สกรีนวิกตอเรียวิกตอเรียนี่ภาษาอิตาลีคือชัยชนะ อ่านะครับก็มีสองแบบให้ได้เลือกกันนะครับใครสนใจไปสั่งซื้อเลยที่ Facebook Eco Sport Thailand นะครับ inbox เข้าไปตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทไปซื้อซะนะครับเดี๋ยวจะหมดเพราะว่าผมได้ทราบว่าของก็ รู้สึกจะผลิตไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือ มันมาเป็นล็อตแล้วเขาก็อยากจะลองกระแสเสื้อวินเทจดูแล้วผมมองว่าก่อนหน้านี้เสื้อวินเทจพอผลิตมาขายแป๊บเดียวก็หมดและอันเนี้ยราคามันไม่แพงนะครับประมาณสักห้าร้อยห้าสิบเนี่ยซื้อติดไว้เลยสองตัวที่สองตัวเขาน่าจะมีโปรโมชั่นป่ะ ไม่เป็นไรให้ Eco Sport ไปลดแล้วกันเราโปรโมทให้เขานะครับก็คิดว่าถ้าขายหมดแล้วเนี่ยก็มีเหลือให้ผมไหม มีไหม
นี่ไงพี่ใส่เอาไปเลย
เอาไปเลยนะ ไอ้พวกนี้จะเอาได้ไหมไม่ได้เลย ไม่เป็นไรไปซื้อเอาแล้วกันนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท Eco Sport Thailand ทาง Facebook นะครับ
มาเริ่มมาที่เรื่องของโจนาธานเข็มดีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีภาพของเจ้าตัวสวมเสื้อ บี จี ปทุมแล้วก็โพสต์ลงใน ไอ จี ส่วนตัวก็เลยมีข่าวลือกันไปยกใหญ่เลยว่านี่อาจจะเป็น super deal ที่เกิดขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้หรือเปล่าซึ่งผมก็ยืนยันว่าณตรงนี้เนี่ยความเป็นไปได้ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับแต่อนาคตเด็กก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าความจริงเท่าที่สอบถามมาเนี่ยนะครับก็เป็นทางราชบุรีที่ยื่นข้อเสนอขายทางโจนาธานให้กับ บี จี พิจารณาคือถ้าเกิดเราพูดกันตามความจริงนะครับคือช้าเร็วเนี่ยยังไงโจนาธานก็ต้องถูกขายไปเพื่อทำเงินให้กับสโมสรเพราะว่าราชบุรีเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องนี้อยู่แล้วและทีมที่จะซื้อโจนาธานเนี่ยก็คงมีไม่กี่ทีมที่สามารถจ่ายมูลค่าเกินหลักสิบล้านบาทซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยตัดไปได้เลยนะครับบุรีรัมย์เนี่ยไม่ลงทุนกับนักเตะไทยในราคาเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดว่าราคาสูงแบบนี้เขาก็จะไปซื้อตัวต่างชาติหรือว่าเซ็นสัญญานักเตะฝีเท้าดีๆเพื่อมาพัฒนาเยาวชนของตัวเองซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าบุรีรัมย์เนี่ยต้องการอะไรในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นโค้ชของบุรีรัมย์ถ้าเกิดไม่ตอบโจทย์ในการใช้เด็กก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นสองทีมสามทีมที่พร้อมจะจ่ายเนี่ยโดยเฉพาะ บี จี กับทางการท่าเรือทุกรอบตลาดสองทีมนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุดส่วน บี ยู เองเนี่ยการจะลงทุนทีก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแค่ในดีลของวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยก็ถือว่าเกินคาดมากแล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายคนคิดว่า บี ยู น่าจะไปรอเซ็นวีระเทพหรือว่าทีมอื่นด้วยที่สนใจในตัวของเตอร์ในตลาดซื้อขายรอบหน้าในช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยเหลือสัญญากับทางเมืองทองเพียงแค่ไม่ถึงหกเดือนเพื่อที่จะได้ตัวไปแบบฟรีๆคราวนี้กลับมาที่เรื่องของโจนาธานนะครับในราคาที่เป็นข่าวเนี่ยสักยี่สิบล้านบาท offer ก็มาประมาณนี้จริงๆนะครับแต่ไม่ใช่ทาง บี จี ปทุมเนี่ยยื่นเข้าไปดังนั้นถ้าเกิดว่า บี จี ต้องการจะเสริมจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะต่อรองกันได้แต่ถ้าเกิดไม่ซื้อตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าโจนาธานเกิดขึ้นทีมชาติชุดใหญ่มาราคามันก็จะไป อีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับในเชิงธุรกิจแต่กลับมาที่มุมมองของ บี จี บ้างถ้าเราประเมินโดยที่ไม่ต้องคิดถึงข่าวตรงนี้นะครับวันนี้ บี จี จะเสริมกองหลังไหมเพราะว่าเท่าที่มีอยู่ก็ไม่ได้ปล่อยใครออกไปนอกจากวิกเตอร์คาโดโซตัวใหม่ที่ได้เข้ามาเฉพาะกองหลังต่างชาติเนี่ยนะครับมีสองตัวแล้วคือตัวที่อยู่นั่นคือเซดิน เอ็นดีอาเย่ยังเจ็บและก็ยังมีตัวใหม่ที่เดี๋ยวจะเปิดตัวให้ฟังในคลิปต่อๆไปแต่ปรากฏว่าบางคนเนี่ยนะครับไม่สามารถขยายสัญญาได้จริงๆเพราะว่าหมดสัญญาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วซึ่งสองรายที่มีการกล่าวลาเดอะแรบบิทก็คือไดโลอัลเวสนะครับมีการโพสต์ขอบคุณสโมสรเรียบร้อยในช่วงเวลาที่ผ่านมาและก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ยอดเยี่ยมและก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้สวมเสื้อตัวนี้ดานิโลเนี่ยก็มีข่าวแว่วว่าอาจจะลงหัวนะครับกลับไปอยู่กับชลบุรีก็ได้เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีตอนที่ฉลามชลดึงตัวไปจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี แต่ว่าเจอการบาดเจ็บเล่นงานในช่วงท้ายซีซั่นแต่ก็ยังดีพอนะครับที่จะจบเกือบตำแหน่งดาวซันโวของลีกแต่ด้วยสไตล์การเล่นทักษะและความสามารถอาจจะยังไม่เพียงพอในการที่จะมายกระดับ บี จี ปทุมนะครับและก็เกือบจะโดนยกเลิกสัญญากลางคันในช่วงเลกสองแล้วด้วยแต่เจ้าตัวเนี่ยดันยิงประตูสำคัญได้ในเกมชี้ขาดที่ทำให้เขาเนี่ยได้สิทธิ์ในการอยู่ต่อจนจบฤดูกาลจนได้ก็ขออวยพรให้ไดโลโชคดีกับทีมใหม่ส่วนหนึ่งคนนะครับที่เจ้าตัวมีการกล่าวลา บี จี แบบชัดเจนก็คือไรฮานสจวตนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเหมือนจะมายึดตัวจริงด้วยสไตล์ขยันมีความฟิตและก็เล่นได้อย่างหนักหน่วงแต่จุดสำคัญของเขาเนี่ยนะครับก็คือการเล่นร่วมกับเพื่อนแบบเป็นทีมที่ยังอาจจะใช้เวลาในการปรับตัวมากจนเกินไปจนในที่สุดเนี่ยก็เสียตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมาให้กับสันติภาพจันงอมอีกครั้งหนึ่งและก็ไม่สามารถเบียดแย่งพื้นที่สำคัญตรงนั้นกลับคืนมาได้จนทำให้ต้องบอกลาทีมไปอีกหนึ่งคนก็เดี๋ยวข่าวของ The Rabbit เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะครับในคลิปต่อไปเพราะว่าพื้นที่กองหน้าเปิดอยู่แล้วแล้วก็เกมรับฝั่งขวาเนี่ยต้องดูนะครับว่าจะมีการเสริมใครเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่าโดยเฉพาะโควต้าอาเซียนที่ บี จี เนี่ยยังสามารถดึงมาได้จากพื้นที่ของไรฮานที่ขาดหายไปรวมถึงอิราฟานฟันดี้ที่หมดสัญญากับทีมแล้วก็จะไปอยู่กับการท่าเรือด้วยนะครับ ส่วนขาเข้าของราชบุรีเนี่ยนะครับหลังจากที่เป็นข่าวกันไปแล้วเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังหน่อยกองหน้าที่จะมาแทนที่มาเทียส อัลเวสนะครับก็ import จากฝรั่งเศสอย่างที่ประธานสโมสรคุณฟุกได้โพสต์เอาไว้เขาคือเกมมองเดเปรครับศูนย์หน้าจากทางโรเดส เอฟ ซี ผมก็ไปส่องเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นหัวหอกขนาดแท้ ตอนเยาวชนเนี่ยก็เซ็นสัญญาอยู่กับทีมนีมส์ตอนอายุสิบเจ็ดนะครับหลังจากนั้นก็พเนจรไปอยู่กับซาโตรูก่อนจะมาที่โรเดสซึ่งเป็นต้นสังกัดปัจจุบันปัญหาที่ราชบุรีต้องระวังก็คืออาการบาดเจ็บของดาวเตะรายนี้ครับไม่ว่าจะเป็นที่ข้อเท้าที่ต้องผ่าตัดถึงสองครั้งรวมถึงเอ็นไขว้หน้าที่ทำให้เขาเนี่ยต้องร้างสนามไปนานถึงสองปีครึ่งด้วยกันก็ไม่รู้ว่าสภาพล่าสุดจะเป็นยังไงนะครับรวมถึงการปรับตัวในการใช้ชีวิตเล่นฟุตบอลในไทยด้วยแต่สถิติการทำประตูกับโรเดสที่ผ่านมาหนึ่งร้อยสิบหกนัดยิงไปสิบห้าลูกกับหกแอสซิสต์ ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้เป๊ะปังอลังการอะไรนะครับแต่ถ้าเรื่องของตัวเลขตรงนี้ อาจจะยังวัดผลอะไรไม่ได้กับลีกไทยของเราบางทีเนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าสิ่งที่ราชบุรีขาดเนี่ยไม่ต้องการคนไปเล่นร่วมในแดนบนก็ได้นะครับต้องการเพียงแค่คนจบสกอร์เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสังเกตจากกองหน้าตัวล่าสุดอย่างมัทธิวส์อัลเวสที่ไปอยู่กับสุโขทัยเนี่ยนะครับทำไมทีมถึงตัดสินใจปล่อยตัวไปทั้งที่ในช่วงแรกๆเนี่ยยิงประตูต่อเนื่องตอนที่ย้ายมาใหม่ๆแต่ปรากฏว่ามาตรฐานตกครับซึ่งราชบุรีเนี่ยไม่ได้สนใจว่าคุณจะเล่นเก่งแค่ไหนแต่ตำแหน่งกองหน้าต้องยิงประตูให้พวกเขาได้ถ้าใครมาใหม่แล้วทำได้ทุกอย่างก็จบดังนั้นถ้าพูดถึงส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่อาจจะกลับมาอยู่ในสไตล์ที่ราชบุรีต้องการอีกครั้งหนึ่งเก็บบอลได้โหม่งชงให้เพื่อนหรือว่าจบสกอร์ในกรอบเขตโทษในสไตล์ Fox in the Box นะครับก็ถือเป็นหนึ่งการ import ที่น่าสนใจแล้วก็ลุ้นกันแหละครับของซื้อของขายตาดีได้ตาร้ายเสียไม่ปังที่ยุโรปอาจจะมาดีที่ไทยก็ได้โดยคุณธนวัฒน์ก็เชื่อนะครับว่าจะเป็นดีลเหมือนกับเฮเบตี้ เฟรนันเดสที่ไม่ปังในเจลีกแต่พอมาอยู่ประเทศไทยกลายเป็นดาวยิงร่างทองและก็เป็นดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของไทยลีกไปแล้วก็เดี๋ยวถึงไทยเนี่ยคงได้ไปตามข่าวกันต่อจากนั้นไปที่ลำพูนกันบ้างครับที่พวกเขาเนี่ยมีการปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมต่อเนื่องล่าสุดนะครับก็ปล่อยมิก้าจูนนศรีแนวรับลูกครึ่งไทยเวลส์อายุสามสิบห้าปี ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยลงสนามสิบเก้านัดยิงไปหนึ่งลูกนะครับก็เป็นสำรองซะส่วนใหญ่เจ้าตัวเหมือนตั้งใจจะมุ่งทำธุรกิจสอนฟุตบอลเต็มตัวแล้วด้วยเพราะว่าไปเรียนโค้ชจบหลักสูตรจาก ยูเอฟ่า ของทางฝั่งยุโรปมาก็ไม่แน่ครับอาจจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดเลยก็ได้ถ้าไม่มีข้อเสนอเข้ามาที่ดีเพียงพอหรือว่าท้าทายให้เขามีไฟลุยต่อก็เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยจะสอบถามเจ้าตัวมาให้ละกันนะครับและก็ยังมีเพิ่มเติมในรายของปภาวินสิริทองโสภา ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยลงไปเพียงแค่ยี่สิบเก้านาทีในเกม เอฟ เอ คัพรอบสามที่เจอกับ เอ็ม เอช นครศรีแล้วก็ส่วนใหญ่ต้องเป็นมือสองนะครับรองจากนนท์ม่วงงามนี่คือผู้รักษาประตูที่จะหายจากทีมไปแล้วก็มีศิลาศรีกำปังแบ็คขวาจอมเก่าในวัยสามสิบห้าปีฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นไปสิบสี่นัดในทุกรายการมาแล้วกลายเป็นว่าเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงไม่ได้ทำไปหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ส่วนอีกรายหนึ่งคือจักรีปันคำแบ็กซ้ายในวัยสามสิบสองปีฤดูกาลที่ผ่านมาก็ลงไปแค่หกเกมเท่านั้นและก็ยังเสียตัวหลักอีกหนึ่งคนที่จะเป็น super sub หรือบางทีก็เป็นตัวหลักสิบเอ็ดตัวแรกที่กาม่าใช้งานนั่นคือปีโป้ซีโร่ฉัตรทองนะครับหมดสัญญากับทีมตอนแรกเหมือนลำพูนจะต่อแต่ไปมาเนี่ยอาจจะมีความชัดเจนช้าไปหน่อยทำให้สุโขทัยยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วซีโรจน์ไม่ลังเลนะครับเซ็นกับค้างคาวไฟเรียบร้อยจะย้ายไปเล่นในทุ่งทะเลหลวงฤดูกาลหน้าเป็นสมาชิกรายที่สี่ต่อจากรัชนาถอรัญญไพโรจน์ทัศนพงษ์หมวดดารักษ์และก็อภิชาติเดนหมานฤดูกาลที่ผ่านมาปีโป้ในวัยสามสิบเอ็ดเนี่ยลงสนามไปสามสิบสองนัดนะครับทำไปสองลูกกับห้าแอสซิสต์ในทุกรายการมีช่วงหนึ่งฟอร์มดีครับเกือบจะมีชื่อติดทีมชาติเหมือนกันแต่อิชิก็มองว่าตำแหน่งริมเส้นหรือว่ากองหน้ากึ่งปีกเนี่ยมีตัวให้ใช้งานที่มีความสดแล้วก็โปรไฟล์ที่ดีกว่าก็เลยทำให้ปีโป้เนี่ยอาจจะไม่ได้ comeback ในเวทีทีมชาติในตอนนั้นส่วนความเคลื่อนไหวของวิกเตอร์คาโดโซนะครับเซ็นสัญญากับทาง ราชันโคขาวเรียบร้อยแล้วนะครับ confirm จาก บี จี ปทุมอย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าเงื่อนไขที่ยื่นเข้าไปก่อนหน้านั้นคือสุโขทัยส่วนที่เหลือเนี่ยมีสอบถามไปจริงแต่ไม่ได้มีการยื่น offer เลยนะครับก็เลยทำให้ลำพูนเนี่ยความชัดเจนคืออเล็กซานเดรกามาพอรู้ว่าเงินเดือนของวิกเตอร์ตอบโจทย์เคยใช้งานมาก่อนก็ยิงตรงจากบราซิลเลยว่าให้ส่ง offer ให้ บี จี เลยแล้วก็ยินดีจ่ายตามเงื่อนไขที่ บี จี ต้องการ บี จี เซ็นกลับเสร็จปุ๊บจบปึ้งไปหลายวันแล้วนะครับโดยจะไปแทนที่ของกองหลังตัวหลักอย่างอาลีซิโซโก้ที่หมดสัญญากับทีมไปเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าจะเป็นดีลที่แฟนๆลำพูนเนี่ยใจชื้นและก็ชอบกันเพราะว่าในสไตล์ของวิกเตอร์ถ้าให้เล่นเกมบิวอัพเนี่ยไม่ได้เหมาะกับเขานะครับแต่ถ้าเกิดเล่นเกมป้องกันสกัดกั้นทั้งลูกโหม่งหรือว่าการประกบคู่ต่อสู้โดยการแย่งชิงลูกกลางอากาศเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้เป็นรองใครอยู่แล้วละครับส่วนอายุอานามมากขึ้นก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตการค้าแข้งอยู่ที่ว่ากาม่าจะไปปรุงแต่งยังไงและผมเชื่อว่าภาษาเดียวกันวิกเตอร์เองก็เคารพการทำงานของกาม่าก็จะกลับมาชุบชีวิตวิกเตอร์อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่ย้ายไปอยู่เชียงรายด้วยสัญญายืมตัวตอนอยู่ บี จี ปทุมคือคนจะบอกว่าตอนเล่น บี จี ทำไมไม่เกิดแบบนี้ทำไมไปอยู่ทีมอื่นเกิดเพราะแนวทางไม่เหมือนกันครับสไตล์ทีมใหญ่ต้องเล่นบิวอัพสร้างเกมกองหลังต้องออกบอลดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ตัวเองแล้วคุณเซ็นไปใช้งานบางครั้งก็ไม่ได้ตอบโจทย์ซึ่งก็ไม่ได้ผิดที่วิกเตอร์ด้วยนะครับวิกเตอร์ก็มีความพยายามที่จะเล่นฟุตบอลในสไตล์ของเขาดังนั้นในช่วงบั้นปลายการค้าแข้งการกลับมาอยู่ทีมแบบนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการเสริมที่ถูกจุดของลำพูนนะครับแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่าวิกเตอร์เองเนี่ยก็ค่าเหนื่อยลดลงมาค่อนข้างเยอะไม่ได้แพงเหมือนสมัย peak ๆแล้วล่ะครับ ส่วนอีกรายครับที่ค้างคาวไฟจะได้ก็คืออับดุลฮาฟิดบือรายเฮงนะครับนักเตะจากโปลิสเทโรจริงๆอ่ะมีสัญญาอยู่กับมังกรโล่เงินแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็มีการเคลียร์สัญญาออกไปด้วยดีเพราะว่านักเตะเองเนี่ยก็อยากจะเล่นในเวทีลีกสูงสุดต่อไปตำแหน่งนี้เล่นได้เลยนะครับทั้งตัวบนริมเส้นด้านซ้ายวิงแบ็กระบบหลังสามหรือว่าแบ็กซ้ายและก็กองหน้าด้วยลงเล่นไปยี่สิบเอ็ดนัดนะครับทำไปหนึ่งแอสซิสต์แล้วก็มาประจำการเกมรับฝั่งซ้ายแทนที่ของปีราชลาจังรีดที่เป็นเจ้าของสัมปทานตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ว่าไม่ได้ไปต่อกับค้างคาวไฟ มาต่อกันที่หนองบัวพิชยะกันบ้างนะครับอีกหนึ่งทีมน้องใหม่ที่กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เดินหน้าเสริมทัพเต็มตัวก่อนหน้านี้ได้ทางพักยองวูมาเสริมแดนกลางแล้วก็มีอีแจซองกองหลังของเมืองทองที่เดี๋ยวหมดสัญญาก็จะย้ายมาอยู่ที่พญาไก่ชนนะครับในฤดูกาลหน้ามีการต่อสัญญานักเตะที่ทำผลงานได้ดีก็คือจาเดลคัสปิตาโนดาวซัลโวในลีกรองก่อนหน้านี้นะครับก็ขึ้นมาจนมาถึงลีกสูงสุดจนได้ฤดูกาลที่แล้วในไทยลีกสองเนี่ยเป็นรองดาวซัลโว จากการลงเล่น สามสิบสาม นัดในทุกรายการยิงไป ยี่สิบสาม ประตูกับ หก แอสซิสต์นะครับขณะเดียวกันมีขาเข้าหรือว่านักเตะต่อสัญญาก็ต้องมีคนที่ออกไปก็ปล่อยทั้งนิลสันอเล็กซานดราคาปิโซดาแล้วก็เคนโตะนางาซากิเพื่อเปิดทางให้กับโควต้าใหม่แล้วก็เดินหน้าเสริมนักเตะนะครับมีข่าวว่ากำลังเจรจากับฮอเก้ฟิลิเป้อดีตกองหลังบราซิลของทีมนี่แหละครับซึ่งตอนนั้นมาเนี่ยผลงานก็อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยถูกปล่อยตัวไปให้กับทางลำปางแล้วปรากฏว่าโชว์ฟอร์มเด็ดเลยทำให้ถูกตราดดึงตัวไปใช้งานแล้วก็คาดว่าพอตราดตกชั้นเนี่ยสัญญาเจ้าตัวก็หมดอยู่แล้วนะครับมีการเจรจากับทีมอย่างการท่าเรือก่อนหน้านี้ก็ไม่ลงตัวสักทีนึงและด้วยอายุที่มากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าการมาเล่นในทีมที่คุ้นเคยและก็น่าจะจ่ายเงินเดือนในเรทที่เหมาะสมกับเขาได้เนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาหลังจากนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับให้ดีล Official เดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทราบซึ่งซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยลงสนามไป ยี่สิบสี่ นัดมีช่วงหนึ่งเจ็บนะครับไม่งั้นคงลงต่อเนื่องยิงเจ็ดลูกกับสองแอสซิสต์อย่าลืมนะครับนี่คือกองหลังแต่เป็นกองหลังที่เล่นกองหน้าได้นิดหน่อยแต่ยิงเจ็ดประตูเนี่ยยิงเท่ากับดาวซันโวในทีมด้วยซ้ำไปเพราะว่าช่วงท้ายเนี่ยถูกดันขึ้นมาแล้วก็เล่นลูกโหม่งทำประตูชี้ขาดเกมหลายรอบแล้วด้วยนะครับยังมีอีกหนึ่งคนที่จะมาเติมแดนหน้านั่นคืออองรีดูมเบียซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ไม่ใช่พวกแปลกหน้าอะไรเคยเล่นบอลไทยมาแล้วทั้งในสระบุรี เอฟ ซี อ่างทองชัยนาท นครราชสีมาก่อนจะย้ายไปค้าแข้งในตะวันออกกลางกับทั้งอัลอาราบีจากคูเวตอัลฟาฮาฮิลควาเซีย เอส ซี แล้วก็มีไคตาน เอส ซี แล้วก็ทีมล่าสุดเนี่ยคืออัลเวดาสนะครับส่วนโควต้าอาเซียน จะมีการเสริมผู้รักษาประตูชาวสิงคโปร์ดีกรีทีมชาติอย่างทางอิสวานมาบุตนะครับในวัย สามสิบสาม ปี มาเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่งหลังจากเคยอยู่กับหนองบัวมาแล้วในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนจะย้ายไปตราดและก็สมุทรปราการซิตี้และก็ย้ายกลับไปเล่นในบ้านเกิดที่สิงคโปร์ทั้งฮูกังยูไนเต็ดและก็ไลออนซิตี้เซลเลอร์สซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีโอกาสสักเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมาขณะเดียวกันตัวไทยนะครับมีสองคนคืออดิศักดิ์ซอสูงเนินจาก บี จี ปทุมฤดูกาลที่ผ่านมาก็ปล่อยให้กับจันทบุรีในไทยลีกสองยืมตัวไปใช้งานและก็ลงสนามไปสิบสามนัดทำไปหนึ่งลูกกับหนึ่งแอสซิสต์น่าจะ comeback กลับมาในลีกสูงสุดอีกครั้งและก็อีกหนึ่งคนคืออนุกูลฟอร์มไทยสงนะครับนักเตะจากโปลิสเทโรที่แจ้งเกิดเต็มๆหลังเพิ่งย้ายจากนอร์ทกรุงเทพในไทยลีกสามไปอยู่ลีกสูงสุดกับมังกรโล่เงินฤดูกาลที่ผ่านมาก็ลงไปสิบแปดนัดในทุกรายการปิดท้ายที่การท่าเรือครับหลังจากสโมสรเนี่ยมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่านักเตะตัวต่างชาติทั้งโนบุรุชิบุระฟานปูโตสยังคงอยู่ซึ่งจริงๆเนี่ยสัญญาผูกพันอยู่แล้วนะครับสำหรับสองคนนี้ยังไงก็ไปไหนไม่ได้ก็มีความชัดเจนมากขึ้นว่าโควต้าเหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะครับคนที่อยู่ต่ออีกคนหนึ่งก็คือฟิลิเป้อโมริมที่รับการต่อสัญญาออกไปก่อนหน้านี้แล้วและผลงานเนี่ยก็ตอบโจทย์เกินคาดนะครับสิบสี่นัดในทุกรายการยิงไปเจ็ดลูกกับสามแอสซิสต์ขณะที่โนบุรุชิบุระเนี่ยยี่สิบห้านัดในทุกรายการยิงไปสี่ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เป็นกองกลางสไตล์ box to box ที่การท่าเรือเนี่ยต้องมีนะครับขยันมากๆแล้วก็ช่วยไล่ตัดเกมเก็บกวาดหน้าลายเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนฟานปูโตส สารพัดประโยชน์นะครับหลังๆเนี่ยก็เล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟซึ่งก็เป็นเซนเตอร์ที่ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าโค้ชอ้นเนี่ยชอบในการบิวอัพบอลแล้วก็จังหวะการจ่ายบอลทะลุทะลวงก็ถือว่ายอดเยี่ยมตามคลาสของนักเตะยุโรปที่มีเชื้อสายเอเชียแต่มีคนอยู่ก็ต้องมีคนไปนะครับในรายล่าสุดก็คือนูรูลศรียันเกมครับจริงๆเนี่ยเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีกับสิงห์เจ้าท่าแต่ก็มีการพูดคุยกันเพื่อยกเลิกสัญญาด้วยดีทั้งสองฝ่ายโดยทางสโมสรสิงห์เจ้าท่าก็ยินดีชดเชยตามสัญญาสองเดือนที่ระบุไว้ในการยกเลิกสัญญากับตัวของนูรูลซึ่งนูรูลเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไปไหนต่อหรืออาจจะหยุดเล่นพักไปก่อนก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันซึ่งเลขสองที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็ถูกชลบุรี เอฟ ซี ยืมตัวไปใช้งานก่อนจะไม่อยู่ในแผนของสิงห์เจ้าท่าแล้วก็มีการแยกย้ายกันอย่างเป็นทางการสถานีต่อไปของนูรูลจะเป็นยังไงนะครับจะเดินไปสายอื่นไหมหรือว่าจะหาทีมที่ลงตัวหรือว่าฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี อาจจะให้ลงไปช่วยเพื่อประคองน้องๆเดี๋ยวผมจะตามข่าวมาให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะจับตาดูได้เลยครับในทุกๆวันจะมีความเคลื่อนไหวตลอดนะครับแล้วก็ในช่วงของทีมชาติก็อาจจะหยุดปล่อยข่าวไปนิดนึงก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากระแสทีมชาติมันกลบกลับมาเข้มข้นและผมเชื่อว่าในรอบนี้ตลาดซื้อขายเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีดีลที่พิสดารเกิดขึ้นเหมือนกันในช่วงที่ลีกเปิดไปแล้วเพราะว่าตลาดซื้อขายในรอบนี้มันจะปิดนะครับในช่วงที่ลีกเตะไปแล้วหนึ่งสัปดาห์อาจจะมีบางคนเจ็บแล้วมีการถอนชื่อก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันส่วนนี้ครับช่วงท้ายเน้นอีกรอบนึงนะครับเสื้อจากทาง Eco Sport นะครับผลิตเป็นเสื้อวินเทจเสื้อย้อนยุคมาก็เป็นเวอร์ชั่นของฟุตบอลอิตาลีของญี่ปุ่นในยุค เก้าสิบ นะครับสองสี สีนี้เอามาให้ดูอีกทีนึง จริงๆช่องสองสีนะครับซื้อไปเถอะโอ้เดี๋ยวนี้คุณซื้อเสื้อยืดตัวนึงก็เป็นพันแล้วนะเนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยเอาไปใส่แล้วออกกำลังกายได้ใส่ไปเที่ยวได้ใส่ขายาวก็ได้ขาสั้นก็ได้นะครับมีสองสีอ่ะ สีนี้ก็สวยใครสนใจก็ติดต่อเข้าไปเลยที่ Facebook Eco Sport Thailand นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ ก็แต่คนชอบผมก็ใส่ได้ทั้งสองสีเลยเออไปไปมานี่เอ้ยเดี๋ยวเราให้ Eco Sport ตัดชุดบอลให้เราดีกว่า ใช่ไหมออกกำลังกายที่ออฟฟิศอย่าไปทำงานเยอะเครียด คนทำเยอะก็เครียดเหมือนกันตอนนี้เอออ้าวจัดการเลยนะครับสองตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง Facebook Eco Sport Thailand ไปซื้อเลยครับสองตัวตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ